ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางชุดจับวินเลขหลุดฮานอยมัดรวมของลูกแก้วพาปัง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางชุดจับวินเลขหลุดฮานอยมัดรวมวันนี้ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สอง ชอบเลขตัวไหนจับวินตามชอบนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ